สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับเศษวัสดุนะครับที่เหลือใช้ ตัวกับผมเองนะครับเป็น ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ ผมก็ได้ มีไอเดียนะครับ ที่จะนำเศษวัสดุที่ เหลือใช้ มา ประดิษฐ์เป็นเก้าอี้นั่ง ผมได้ ไปซื้อ เก้าอี้นั่งที่ตามท้องตลาดนะครับ หรือว่าร้าน ขายพลาสติก นำมาใช้งานแล้วนะครับ มานั่งไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ ขาฉีกบ้างนะครับ หงายท้องบ้างก็มี มันก็จะเกิดอันตรายต่อ ก้นเราได้นะครับ ผมก็เลยมีไอเดียนะครับ นำเศษวัสดุที่ว่าจะขายเป็นเศษเหล็กแล้ว เราก็นำ มาเชื่อม เป็นเก้าอี้นั่ง ก็เรียกได้ว่า เป็นเก้าอี้นั่งแบบ เชื่อมแล้วสามารถใช้ได้ตลอดชีพเลยทีเดียวก็ว่าได้นะฮะเพราะว่า ความแข็งแกร่งว่า ไม่มีการหักแน่นอนนะฮะ ผมได้ทำไว้แบบ2แบบนะฮะสำหรับเก้าอี้นั่ง ว่าหน้าตา จะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ไปรับชมเก้าอี้ที่ผมได้ คิดค้นเองกันเลยนะครับ สำหรับเก้าอี้ แบบแรกนะครับ ก็เป็นแบบเตี้ย ผมก็ใช้ เป็น ด้านล่างนี้ครับเป็นสเตอร์หลัง ของรถจักรยานยนต์นะครับ ด้าน รอบๆแล้วผมก็ใช้เป็นโซ่ นะฮะ เพราะว่าข้างในเขาจะมีเป็นแหลมๆนะฮะเราก็ต้อง ป้องกันไว้ก่อนนะครับเวลา เราเดินหรือยังไงฮะอาจจะไปเตะได้นะครับ เราก็ต้องใช้โซ่ เพื่อที่ เป็นเกาะกำบังอีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมก็จะใช้สเตอร์เชื่อมทั้งหมด4อันนะฮะ 1 2คือใต้เนี่ยครับ2แล้วก็ ซ้ายขวาอย่างละ1ก็เป็น4ส่วนฐาน ตัวนั่งข้างบนเนี่ยฮะ เราก็ใช้จานดิสเบรกนะฮะที่ว่า คดนะฮะหรือว่า ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เราก็นำมา เชื่อม ติดกันนะฮะ เนี่ยก็สามารถ ใช้งาน เรียกว่าตลอดชีพก็ว่าได้นะครับ ไม่มีการหักหรือว่าไม่มีหงายท้องแน่นอนนะครับ สำหรับเก้าอี้ที่ทำจาก วัสดุที่เราได้ เหลือใช้นะฮะ ถ้าขายเศษเหล็กนะครับก็โลไม่กี่บาทนะครับ เราก็มาดูในส่วนของ แบบที่2นะครับเนี่ยฮะ ก็จะสูงขึ้นมาอีกนะฮะผมก็ใช้สเตอร์2ชั้นเนี่ยนะฮะ แต่ก็ยังคงใช้โซ่เหมือนเดิมนะฮะเอาไว้สำหรับ กันสเตอร์ที่แหลมๆ ที่โผล่มานะครับ เวลาเราเดินนะฮะขาเราจะไปเตะได้นะครับก็เลย ใช้โซ่เป็น เกาะกำบังอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเก้าอี้ที่ผม การันตีได้เลยนะครับว่า เป็นเก้าอี้ที่ นั่งได้ตลอดชีพนะฮะ ท่านใดนะครับที่ นั่งเก้าอี้นะครับที่ผลิตขึ้นมา แบบนี้ฮะแล้วหักนะฮะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าน้ำหนักมาก มากพอสมควรนะครับ ท่านใดที่มีเศษ วัสดุเหลือใช้นะครับก็เนี่ยฮะโซ่เตอร์ จานดิสเบรก ก็ สามารถนำมาเชื่อมแล้วก็นำมาใช้งานกันได้นะครับ นี่ก็เป็นเก้าอี้ที่ ผมได้ตั้งชื่อไว้นะฮะว่าเป็นเก้าอี้นั่งได้ตลอดชีพนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับเศษเหล็กที่ เหลือใช้นะฮะ ผมก็ได้นำมา ทำเก้าอี้แล้วก็ นำมา ลงใน YouTube นะครับให้กับหลายๆท่านที่เก็บเศษเหล็กไว้นะฮะก็สามารถนำมาประดิษฐ์เก้าอี้นั่งได้ กันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ